แปลงแปลงสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูติ๋วมาพร้อมกับพี่ช้างตัวใหญ่ค่ะ ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง สองเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง สองเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว เด็กๆคะ เด็กๆเคยฟังเพลงช้างหรือเปล่าเอ่ย คุณครูติ๋วเชื่อว่า เพลงนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า ต้องร้องให้เด็กๆฟังแน่ๆเลย เด็กๆร้องได้ใช่ไหมคะ เขามีท่าทางน่ารักน่ารักของเจ้าช้างตัวใหญ่ด้วยนะคะ เด็กๆคะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ คุณครูติ๋วมีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้ฟังด้วยนะคะ เราจะไปดูสิคะว่า วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับตัวอะไร ไปฟังนิทานกันเลยค่ะ ลูกๆคะใครพร้อมที่จะฟังนิทานแล้วเอ่ย มากันเลยค่ะ นิทานเรื่องใบยอนักคิดสร้างสรรค์ เราจะไปดูกันนะคะว่า เจ้าใบยอจะประดิษฐ์อะไรบ้าง ใบยอช้างน้อยช่างคิด ชอบการประดิษฐ์เป็นชีวิตจิตใจ อยู่ที่ไหนก็มีกล่องคู่กาย บรรจุเชือกได้สีกาวกรรไกร วันนี้ออกไปเล่นกับเพื่อน ก็ไม่ลืมเลือนคว้ากล่องนั้นไป ระหว่างทางผ่านบ้านป้า ใบยอตาค้างเห็นของกองใหญ่ ป้าช้างยิ้มแย้มโบกมือ ใบยอวิ่งปรือเข้าไปทักทาย สวัสดีจ้าคุณป้าจ๋า กำลังรื้อหาของทำอะไร ป้าแยกสิ่งของใช้แล้ว พลาสติกขวดแก้วเอามาใช้ใหม่ ทำความสะอาดให้ดี ใช้ซ้ำหลายทีก็ไม่เป็นไร ถุงกล่องกระดาษกระป๋อง คัดแยกแบ่งกองเรียงกันเอาไว้ หากทิ้งให้เป็นขยะ โลกเรานั้นจะสกปรกแค่ไหน การใช้เพียงแค่หนึ่งครั้ง แล้วทิ้งลงถัง นั้นน่าเสียดาย กระดาษใช้เขียนหน้าหลัง กระป๋องใส่สตางค์สะสมไว้ได้ ใบยอลองถามคุณป้า อย่างนี้เรียกว่ารียูสใช่ไหม ใช้ของอย่างคุ้มคุณค่าก็ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้ สิ่งของต่างๆเหล่านี้ ตกแต่งให้ดีคงสวยงามถูกใจ เอ่ยปากขอบคุณคุณป้า หนูขอบางอย่างไปเล่นได้ไหม ได้จ้าเลือกไปเต็มที่ ป้าช้างยังมีเก็บไว้มากมาย ใบยอไหว้และขอบคุณ ป้ายิ้มละมุนเบิกบานหัวใจ ช้างน้อยไปถึงสนาม เพื่อนเพื่อนรุมถามถือถุงใบใหญ่ เธอขนอะไรมาน่ะ เปิดดูสิจ๊ะ แล้วจะเข้าใจ โอ้โห ขยะทั้งนั้น เอามาทำไมกัน เพื่อนยังสงสัย นี่แหละของเล่นของฉัน สร้างเมืองในฝันของพวกเราไง ลูกช้างทุกตัวลงมือ ยกแยกแบกถือของมากองไว้ คว่ำกล่องหลากหลายขนาด วางเรียงเอียงพาด เป็นตึกเล็กใหญ่ ลูกช้างลงมือตั้งขวด ร้อยเรียงมัดลวดเป็นกำแพงใส เศษผ้ากระดาษถาดช้อน ผูกวางเสียบซ้อนประดับทั่วไป ปะติดกระดาษสีสวย และตกแต่งด้วยพลาสติกใสๆ แค่ใส่ความคิดสร้างสรรค์ สิ่งของเหล่านั้นก็เก๋ไก๋ได้ บอนไซใบยอปอแก้ว จ้องกันตาแป๋วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เมืองสนุกจากเศษวัสดุ เพื่อนเพื่อนมองดูอย่างภาคภูมิใจ โอ้โห ทำอะไรเยอะแยะเลยอะ ของประดิษฐ์ของพวกเรา ดีๆทั้งนั้นเลย สนุกเนาะ ถ้ามีเวลา เดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่นะจ๊ะเพื่อนๆ เศษวัสดุที่บ้านเรามีเยอะแยะเลย
เด็กๆคะฟังนิทานแล้วเป็นยังไงบ้างคะ รู้ไหมคะ เรื่องราวเกี่ยวกับนิทาน เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ ตัวอะไรนะคะ ใช่แล้วค่ะ อย่างนี้เด็กๆก็รู้แล้วสิคะว่าเราจะเรียนรู้พยัญชนะตัวอะไรในวันนี้ ถ้าอย่างนั้นเราไปอ่านออกเสียงพยัญชนะชอช้างกันเลยค่ะ
เด็กๆคะเรามาอ่านออกเสียงชอช้างนะคะ ชอ ออกเสียงว่าชอ เด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูติ๋วนะคะ ชอ ชา ชอ ชู ชอ ชี้ ชอ ชาม ชอ ช้าง ชอ ชิงช้า และชอชิมค่ะ คราวนี้เรามาอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ ชอชา ชอชู ชอชี้ ชอชาม ชอช้าง ชอชิงช้า ชอชิม เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ
เด็กๆคะการอ่านออกเสียงพยัญชนะชอช้างไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับเด็กที่อ่านออกเสียงชอช้างไม่ชัดนะคะ เด็กๆฝึกบ่อยๆก็จะออกเสียงได้เองค่ะ ชอ ช้างนะคะลูก คุณครูติ๋วจะพา ลูกๆไปฝึกเขียนพยัญชนะชอช้างกันค่ะมาค่ะมาฝึกเขียนชอช้างกัน
ม้วนหัวกลม
ลากลงมาข้างล่าง ลากไปข้างหลัง ลากขึ้นข้างบนทำหางของช้างขึ้นไปเลยค่ะ เรามาฝึกเขียนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ม้วนหัวกลม ลากลงมาข้างล่าง ลากไปข้างหลัง ลากขึ้นข้างบนทำหางของช้างขึ้นไปเลยค่ะ เก่งที่สุดเลยค่ะเด็กๆ
เพื่อนๆคะพี่ช้างอยากรู้ว่าเพื่อนๆเขียนพยัญชนะชอช้างเป็นยังไงบ้างคะ ทำได้ใช่ไหมล่ะ เพื่อเป็นการทบทวนและให้เด็กๆได้ฝึกกล้ามเนื้อมือเพิ่มเติมคุณครูติ๋วมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำหนึ่งหน้าค่ะ ง่ายๆเด็กๆหยิบแบบฝึกหัดคัดเขียนภาษาไทย เปิดไปหน้า 13 ค่ะลูก เห็นพยัญชนะชอช้างใช่ไหมคะ เด็กๆลงมือเขียนเลยค่ะ อย่าลืมระบายสีชอช้างให้คุณครูติ๋วด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วส่งกลับมาให้คุณครูติ๋วตรวจด้วยนะคะคุณครูติ๋วรออยู่นะ เพื่อนๆคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะพี่ช้างเป็นห่วงมากเลย อย่าออกไปซุกซนที่ไหนนะคะล้างมือก่อนและหลังรับประทานอาหารและทำกิจกรรมต่างๆนะคะ วันนี้นะคะคุณครูติ๋วและพี่ช้างบ๊ายบายเด็กๆแล้วนะคะชอช้างมีงวงมีงาชอช้างมีสี่ขา มีสองตาสองหูกลางใหญ่ชอช้างตัวโตเดินไป เขาใช้ให้ชอช้างลากซุง เขาใช้ให้ชอช้างลากซุงบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ